มันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม โดยในวันนี้นะครับผู้ชมแหมเฮ้ยเกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์จริงๆนะฮะวันนี้เพิ่งมาอัดคลิปได้วันแรกนะครับคุณผู้ชมเฮ้ย ไหนจะเข้า obby ผิดเพราะนึกว่าเป็น obby เดียวนะฮะแล้วไหนจะ ไอ้นั่นอีกนะฮะคุณผู้ชมเข้าไปเล่นใน obby อีกอันนึงแล้วอยู่ดีตกโลกซะงั้นนะฮะขึ้นไม่ได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เลยมาเล่น map ใหม่นะฮะคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมาหนีจาก คุณคาวบอยนะครับผมหรือในอำเภอที่พยายามจะเอาเชือก มัดคอเรานะครับแหมกำลังหมุน หมุนประเด็นคือ แขนหมุนได้360องศาเลยนะนั่นน่ะโอ้โหหมุนความสามารถพิเศษจริงเชียวนะคุณผู้ชมไม่ต้องเสียเวลาเริ่มเลยดีกว่า เฮ้ย ง่ายอยู่แล้วสิแม่งเลือกยากไม่ได้มันล็อกอยู่นะฮะ เฮ้ย บุคคลที่3เหรอ What โอเคอุ้ย หลักแทกแล้วคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจเรานะคุณผู้ชม อุ้ยตัง ขอบคุณครับ มีแจกตังค์เก็บหมดอะตอบบอกเลยนะฮะ ตังนะฮะเก็บหมดครับผมของสำคัญนะบอกก่อนไม่มีตังนี่อยู่ไม่ได้นะ ไม่มีเธอไม่ตายนะผมแต่ไม่มีตังนี่ก็แต่ไม่มีตังนี่ตายนะบอกก่อนอุ้ย อะไรวะ นะคุณผู้ชม ไม่มีเธออยู่ได้นะผมแต่ไม่มีตังนี่ตายนะอยู่ไม่ได้นะตังไม่มีนะคุณผู้ชม ไม่มีตังก็จะซื้ออะไรกินนะ ให้เราเก็บตังก่อนไงวะแล้วค่อยไปหนีคาวบอย แล้วกูต้องไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย คือเดินไปทางไหนก็ติดหมดอะตอนเอ้ย คุณเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมคืออะไรวะ อ้าว ตาย สรุปคืออะไร ให้หนีจากคาวบอย ก็คือให้กูขโมยตังค์ไงเหรอเนี่ยขโมยตังค์แล้วหนึ่ง อ้าว อะไรอ่ะ หลบขี่ม้าและเข้าถึงการเข้าของธนาคาร อ้าวกูโดนอะไรวะ คุณหยุดไม่ได้รออีกครั้ง แสดงว่าให้เราเข้าไปในแบงค์ใช่ไหมให้เราเข้าไปในธนาคาร ก็คืออย่าโดนไอ้ม้านี่ใช่ไหม โอเคงั้นเราเดินเข้าไปในธนาคารแล้วกัน โอเค อ้าวกูนึกว่าให้กูเดินเก็บตังค์ปะโถเอ้ย ไอ้โนนี่คือการปล้นเอาตังค์มาหมดเดี๋ยวนี้ พี่เจ้าไม่รู้จักข้าซะแล้วพี่เนี่ยมันนายมันม่วงนะอย่าให้พี่ต้องโมโห อุ้ยอู้ทอง โดนคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ อ๋อ โดนแล้วตัวกลายเป็นทองนะฮะ นะฮะพูดถึงการโดนตัวแล้วกลายเป็นทองนะมีหนังอยู่เรื่องนะไม่ใช่หนังแอนิเมชัน เรื่องหนึ่งนะฮะก็ที่เกี่ยวกับการขอพรนั่นนี่นู่นนะมีตัวร้ายขอให้ แตะนั่นนี่นู่นกลายเป็นทองนะแหม ถ้าทำงั้นจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามันดีไหมนะฮะ คือแบบเอาง่ายๆพลังที่แบบแตะทุกอย่างทุกอย่างเป็นทองหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบถ้าสมมุติแบบเอามือแตะบ้านบ้านก็เป็นทองนะฮะมือแตะโทรศัพท์โทรศัพท์ก็เป็นทองนะฮะ มือแตะคนคนก็เป็นทองนะบอกก่อน นะฮะมือแตะผีผียังเป็นทองเลยนะ ถึงไม่รู้ว่าจะแตะโดน ถึงไม่รู้ว่าจะแตะโดนก็หรือเปล่านะฮะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะผ่านไม่ได้ชึบ พวกกูจะผ่านไหมเนี่ยงงนะฮะ ชึบ ชึบเอ้า คือมันมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะแล้วกูมองไม่เห็นไง แล้วมองตีนกูไม่เห็นอะจึ๊บ เนี่ยดูกูโดนแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองบุคคลได้ป่าวะ หรือว่าเขาเซตมาอย่างนี้อยู่แล้ว Camera Mode Default Follow Classic Full Follow Default Follow อ่ะ สรุปคือไม่มีเนาะโอเคขอโทษแล้วกันนะ ขอโทษแล้วกันครับที่อยากเปลี่ยนต้นกะปี้ ไปจึ๊บ จึ๊บ โอเคจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเคผ่านละ ไป หากุญแจแล้วก็เปิดตู้เซฟและหลบหลีกจากคาวบอย คุณเป็นซูเปอร์สตาร์ทำต่อไปคือหาแล้วว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เอ้ย ผมสงสัยต้องโดดครับคุณผู้ชม 1 2ไป โดด จึ๊บ อุ้ยคาวบอย อย่าเข้ามา ท่านไม่รู้ซะแล้วว่าข้าคือใครข้าเนี่ยคือจอมโจรจอมโจรมันม่วง โดนทองได้ไหมโดนได้โอเค นึกว่าโดนไม่ได้เอ้ยโอ้โหจะโดนทองแล้วหนืด อย่านะคุณคาวบอยคุณไม่รู้ซะแล้วว่าผมเป็นใครเอ้ย ว้ายลื่นกล้วยไอ้ตายเถอะ แม่ไม่นึกว่า จะหัวทึบขนาดนี้นะฮะ ลื่นกล้วยมานี่ฮ่าฮ่าฮ่าตังตังตัง ขโมยทอง จืด โอ้โห จืด เขาลื่นกล้วยแล้วคุณผู้ชม ฉกจังหวะเนี่ยลื่นกล้วยเนี่ยฉกให้หมดนะครับป้น เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด 1,000 เหรียญแล้วด้านล่างไม่เอาอ่ะ ไปไหนต่อ ไหน รวบรวมทองเหรียญทั้งหมดและหนีจากธนาคารได้เลยครับ บ๊ายบาย ลื่นกล้วยต่อไปนะ ผมขอไปละ ไว้เจอกันใหม่ เชิบ อ้าวไปทางไหนอะ เขียผมว่าไม่น่าไปทางนี้เราต้องไปทางไหน เดี๋ยวขอหาทางก่อนนะครับ เราไปทางนี้ได้เลยเหรอโอ้นี่ไงโอเค มันเข้ามาทีแรกไม่มีวะเดี๋ยวหรือมีหรือกูมองไม่เห็นทางนี้มีอะไร อุ้ยตัง เอาแยะแม่10 อัน bye bye คุณคาวบอยไว้เจอกันใหม่โอ้ยเย็ดแม่มึงตกใจโอ้ย หยุด ยกมือขึ้น แล้วเดินโอ้ย โอ้ยภาษา นี่ลืมเปลี่ยนก่อน อ้าวไอสัตว์ cutscene เปลี่ยนเลยทีนี้ โอ้ไม่ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าถูกจับเข้าไปในขังไอสัตว์เอ้ยโอ้โถ ไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ ชิบหายแล้วคุณผู้ชมโดนจับ โอเค เอ้ยคาวบอยหลับอยู่แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยก่อแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คใจด้วยโทษที นะไม่ได้อัดคลิปน้ำก็ดีๆที่แหละนะ ไปไหนต่อ ก่อนไปนะฮะเก็บตังค์ก่อนนะครับ นะฮะ ไม่มีเงินแล้วตายนะคุณผู้ชมจำคำผมไว้นะฮะ ไม่มีเงินแล้วอยู่ไม่ได้นะไม่มีเธออยู่ได้แต่ไม่มีเงินแล้วอยู่ไม่ได้นะบอกก่อนนะฮะ ขอต้อนรับสู่ ร้านของฉัน เชิญเลือกดูก่อนได้เลย สงสัยใช้ตังค์จริงซื้อมาดีกว่า เอาตังค์ปลอมผมไปก่อนไหม เหมือนว่าเราจะมาผิดที่ แล้วทำไมเดินออกมาข้างในร้านถึงกระตุก หนึ่งนอกร้านกระตุกละนะฮะ งั้นเริ่มไปกันเลยดีกว่านะฮะ เชิฟ เอ้ยมันกระตุกวะ เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยสนิมนายมันม่วงแพ้สนิมนะคุณผู้ชม แพ้หมดอะนายมันม่วงอะ ไม่มีอะไร ที่แบบชนะเขาได้หรอกนะฮะ ขนาดไปชิงมัน Infinity Stone ยังแพ้เลยนะฮะ โอเค ไปไหนต่อ สวัสดีครับ โอเคเอาทางนี้กดปุ่มนะจ๊ะเชิบ อุ้ย โอเค ไปไหน ผมครับฮ่าฮ่าไปก่อนนั่นนายคาวบอย ข้า ไว้เจอกันใหม่ เฮ้ยชิลเหลือเกิน กูไม่มี คาวบอยขี่ม้ามายิงเราหรอกมั้ง ม้าที่ไหนวิ่งเร็วเท่ารถไฟนะ หรือว่าอาจจะมีวะ นะแน่นอนอาจจะมีแหละเอาแล้วนี่คืออะไร โอ้ โห กูต้องให้กูอยู่ในนั้นไปตลอดกาล โอเคเดี๋ยวเฮ้ยมันกระตุกว่ะมันกระตุกอะไรวะ อ้าว อย่ายอมแพ้เกือบไปเกือบได้แล้ว โอเคขอบคุณครับให้กำลังใจกันสักขนาดนี้แหมอบอุ่นใจดีเหลือเกินนะฮะ เอ้ย เอา โอเคขึ้นได้ เอ้า โดนรถไฟทับตายนะฮะ ไปต่อ เชิบ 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 ไต่ขึ้นไป นั่นแหละ ถูกต้อง โดดดึง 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 เฮ้ยมันกระตุกอะไรวะ งงอะเนี่ย กูแค่เข้าช็อป ครั้งเดียวแม่งกระตุกเลย เฮ้ย ด้านล่างคืออะไร ด้านล่างคืออะไรอะ ไม่นะ เสือจากกัว ไม่ใช่จากกัว เสือธรรมดาแหละ เสือจากกัวมันมาอยู่ในทะเลทรายหรอกค่ะ มาฮะ โอเค คือทุกคนว่ามันเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะแล้วเล่นยากอะนะฮะคุณผู้ชม เล็งนะ โอ้ยร้อน คืออะไรวะ อ่ะ อยู่ดีกูก็ร้อนซะงั้นอะ โอเค ห้ามโดนสีแดงเนาะ โอ้โห แล้วกูจะไปรู้ไหม กูนึกว่ามึงตกแต่งเผื่อสวย เอ้า อะไรวะ คือไม่ต้องใส่ระบบความร้อนลงไปในหลังคาก็ได้นะ ฮะ กลัวแบบกลางคืนทะเลทรายอากาศเย็นหรือไง ใส่ระบบความร้อนมาขนาดนี้ ร้อนถึงขนาดเผาคนคนนึงให้ไหม้ก็ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆโดด เอ้า โอ้โห โดดแค่ปลายตีนกูยังตายเลย ให้ตายเถอะนะฮะ แหมเวลา 4:52 น.นะคุณผู้ชม แหมกับการอัดคลิปในครั้งนี้นะฮะ ปกติอัดเวลานี้ตลอดนะ ประมาณแบบ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมา บางครั้งเนี่ยอัด 5 ทุ่มนะ เสร็จเที่ยงคืนนะฮะคุณผู้ชม แต่ตัดนี่แป๊บเดียวนะ เพราะว่าตัดแค่ แบบ ตัดแค่เปิดกับตัดแค่ออกนะฮะคุณผู้ชม ตัดแค่ฉากเปิดกับฉากออกแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ การตัดผมเนี่ยมันง่ายเหลือเกินนะ โอ้ยเนี่ยมัน โอ้ย เมื่อไหร่มันจะให้เพิ่มระบบ ทำให้ปุ่มใหญ่วะ โคตรอยากได้ให้ปุ่มใหญ่เลยตอนเนี้ย นะ อยากได้มากๆนะฮะคุณผู้ชม คือแบบบางครั้งอะ นิ้วผมใหญ่อะ แล้วมันเบียดอะ เข้าใจไหม อุ้ย ตัง เอามานี่ ฮ่าฮ่า ไปไหนต่อ อุ้ย อะไรเนี่ย Hold E button to stop train โทษทีเราเล่นในโทรศัพท์ เฮ้ย แน่ใจเหรอว่า ลงชานชาลานี้สินะ พักจิบน้ำสักหน่อยดีกว่า What the hell ไปครับ เก็บตังค์จุ๊บขโมยตังค์มาเรียบร้อยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว บอกเลยคุณตำรวจเขาไม่ได้รับประทานผมหรอกนะผมพูดแบบสุภาพ อีหยังวะ โอ้โห เอ้า โดนทางวายก็ไม่ได้ โดนเขี้ยวก็ไม่ได้ โอ้ แพ้ทุกอย่างจริง อย่านะโอเค ถอยไปถอยไป จะขึ้นแล้วเฮ้ยโอ้โห โอ้กูว่าอยู่พอกูขึ้นมาแล้วกูโดนอะไรตายวะ นี่ไม่เห็นได้ยังไง โอเคห้ามโดนถังคาวบอยเอ้ยไม่ใช่ ถังคาวบอยก็มานะฮะคุณผู้ชม โอเคงั้นเราจะจึ๊บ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 ไปด้านข้างโอเค ไอ้นี่ ฮีจึ๊บ โอเค จึ๊บอ้าวไป เปิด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  What the hell นี่ถึงไหนแล้วไปจึ๊บอ๋อจึ๊บจึ๊บจึ๊บจะให้นี่คืออะไรโอ้นึกว่าทองโถไอ้นี่มันฟาง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคครับ เชิบเชิบห้ามโดนน้ำมันนะฮะเดี๋ยวลื่นนะฮะคุณผู้ชม โดนน้ำมันแล้วเป็นเชื้อติดเชื้อนะเจอของสกปรกนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยพูดคำสั้นขาดคำเนี่ยเจอท่อสกปรกเข้าไปเนี่ยเป็นไงแม่ เจ็บเลยนะคุณผู้ชมบอกก่อนนะฮะ ชึบ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ โอเคงั้นตรงกลางไม่ได้งั้นกูนี่แล้วกัน โอเค ผมว่านะเว้ย อยู่ห่างๆกันเนี่ยมันตัวพาสวยเอาตายเดินถอยหลังก็ไม่ได้กู เนี่ยกระตุกแล้วกลับมากระตุกเงี้ยเมื่อกี้ยังลื่นอยู่เลย แม่ FPS เหลือน้อยนะฮะ อ้าวโอเคตรงกลางไม่ได้จบ งั้นเราไปทางขวาแล้วกัน มันคือถ้าแตะโดนอ่ะคือทุกตกเลยอ่ะถึงกูจะอยู่บนหินก็เหอะ งั้นเราค่อยๆเดินนะ โอเค อันนี้อ่ะ โอ้ไปได้โอเค เฮ้ยไอพวกไม้อ่อนปวกเปียกหัดแข็งแรงเหมือนในไม้ท่อนนี้บ้าง นะ อ้าว อ้าวมีบันไดทำถ้วยอะไรนะตรงนั้นอ่ะ อ๋อ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าอยู่ดีมึงก็เร็ว กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยอะไรวะ เนี่ยแล้วประเด็นคือแม่งกระตุกไง แล้วถ้าเร็วไปแล้วมันจะ เนี่ยมันกระตุก เอ้ย โอ้ยไอเลยกู เนี่ยมันกระตุกอะ เดี๋ยวเพิ่งกระตุกได้ไหมเนี่ย เจ้า เอริ เอ้า เฮ้ย อะไร อย่าบอกนะไปสปาเกิดตรงไม้น่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  กูจะรอดไหมเนี่ยฮะดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะคุณผู้ชมเอ้า อะไรวะ สู้ชีวิตเหลือเกินเฮ้ย เกิดเป็นกู เจ็บคอหมดแล้วสงสัยต้องไปกินโดบยาแก้ไอ สักช้อน นะฮะคุณผู้ชมไม่ใช่สักช้อนสักขวดแล้วแหละนะฮะ ชึบ ไปอีก ไปอีกไอ้อย่ากระตุกโอ้ย อีป้าเอ้ย ยังจะไปอีกเหรอ ไปจึ๊บอ่ะไปไหนต่อ โอ้ทางนี้เหรอเดี๋ยว ชาร์จเอ้ยเอ้ยโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไงวะ ไหนต่อโอ้บนนี้เลยเหรอ ตกขึ้นไปประกันจ่ายให้ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยใครเลอ เอามึงเหรอโอ้เรา อะไรเนี่ย shoot the arm ยิงที่แขนคืออะไรวะยิงที่แขน อ้าว อ๋อเขาบอกยิงที่แขน ยิงดิ ยิง เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 มันกระตุกโอ้ย เอ้ยโอ้ยหายกระตุกแล้วหายกระตุกแล้วติดอ่างเลยกู ยิงแขนยิงแขนเขาบอกยิงแขนอ่ะ เอาดีดีดิมึงเอานมยิงใส่เขาเนี่ยนะมึงบ้าหรือเปล่าเฮ้ย มึงดูดิเขาหุ่นยนต์นะมึงดูปืน นั่น <coughs> โอ้ยพูดเยอะก็ไม่ได้ตัดไออยู่ว้า อุ้ยไอ้วงคืออะไรเอ้ยอีห่ากลับมากระตุกอีกแยะ โอเค เนี่ย เอา ยิงแขนซ้าย มึงเอานมยิงเขาเนี่ยนะ โอ้ I can't believe it ไม่อยากเชื่อโอ้ยเดี๋ยวติดติด ติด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 อย่ามาติดอย่ามาติดตอนนี้นะคุณกำลังจริงจังอย่าเพิ่งติด เอ้ยนี่มันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว ไอ้เพื่อนโอ้ลืมไอ้เพื่อนมันช่วยเราไม่ได้ดีว่าโถเอ้ย ยิง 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 ฮ่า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  โอ้ยรู้แล้วกระตุกเพราะใครกระตุกเพราะไอ้นี่แหละแม่งกำลังสปอนไอ้นี่อยู่ชัวร์มันเลยกระตุก โอ้ย เล่นเอาเจ็บคอ อ้าวไอสัตว์หายไปแล้วกระตุกเลย ไปกลับมาก่อนได้ไหม นายหายไปเรากระตุกอะ โทรศัพท์กากก็งี้นะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะฮะ จึ๊บ ถ้าใครอยากสนับสนุนค่าโทรศัพท์นะฮะก็กด Subscribe มานะฮะกดไลค์กด Subscribe มานะครับผม นะฮะกดไลค์กด Subscribe มาได้นะถือว่าเป็นการสนับสนุน อย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม ชึบ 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 ชึบโอเคไปต่อ ลงมานี้ใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน นะครับผมตังค์คือทุกสิ่งนะคุณผู้ชม จริงๆว่าจริงๆตังค์ไม่ใช่ทุกสิ่งแล้วนะแต่ว่า ไม่มีมันก็อยู่ไม่ได้นะ ชึบ ที่จริงอ่ะสมัยก่อนนะไม่มีมันก็อยู่ไม่ได้ที่จริงสมัยก่อนอ่ะ คำพูดว่าไม่มีเงินก็อยู่ได้มันก็ใช้ได้นะแต่ใช้ไม่ได้กับสมัยนี้ว่ะฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหนี่คุณฆ่าบอสไปแล้วนะ ยังต้องมันไอ้นี่อย่างนี้อีกเหรอ เอาไปไงอันเนี้ยเดินขึ้นไปเลยนะ โอ้โคตรจะกายกรรม เอ้ยเดี๋ยวไปไม่ได้ ขึ้นไปไงเอ้า โอ้โหกูโดนลาวาเผาตายแก You are super player ขอบคุณครับแหมชมซะขนาดนี้เขินแย่ นะคุณผู้ชม ค่อยเดินไปชึบ เหี้ย ให้ตายเถอะนะฮะ ชึบ ชึบ เอ้า โอ้ นี่แหละคุณผู้ชมปัญหาคืออย่างนี้แหละเล็งไม่ค่อยถูกนะฮะ อยากเล็งถูกต้องมองตีนตัวเองเนี่ยเป็นไงล่ะ จุ๊บโอเคชึบเรียบร้อยไป bye bye นายอำเภออะไรอ่ะอ้าวสัตว์ยังไม่หมดเหรอ อ้าว โอ้กูกลายเป็นมาริโอซะแล้วดึง ตืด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 เฮ้ยลาวาไปไงโอเค เฮ้ยอะไรวะ หน้าไม่เอ้ยไม่น่า ไม่ใช่ลาวาสิ มันคืออะไรอ่ะ อยู่ดีก็โกรธดูสิโมโหเราเชีย โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นะฮะ ชึบ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเพราะ I love you อุ้ย มาอีกแล้วตาผู้ชนะ easy อันดับหนึ่ง easy award นะฮะคุณผู้ชมแม่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้นะคุณผู้ชมกากนี้ก็มาจากหนีคาวบอยนะคุณผู้ชมสุด ระทมนะที่ จริงๆไม่รู้เป็นคาวบอยจริงป่ะในยุคคาวบอยจริงก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมมีหุ่นยนต์ที่แปลกคือมึงเอานมยิงปืนมาด้วยนะงงเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับคุณผู้ชมบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ